นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง จ๊ะ นงผณี ตกเป็นประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์อีกครั้งหลังจากที่เธอโพสต์ภาพตัวเองนั่งทานอาหารริมทางด้วยชุดที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมภาพที่ดูเผินๆเหมือนเป็นเพียงการรีวิวอาหารแสนอร่อยแต่กลับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะชุดที่เธอสวมใส่ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นชุดนอนและไม่เหมาะสมที่จะสวมใส่ในที่สาธารณะเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของการแสดงออกในโลกโซเชียลและความแตกต่างของมุมมองระหว่างคนในสังคมที่บางครั้งอาจนำไปสู่การถกเถียงและความเข้าใจผิดได้ ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องราวของจ๊ะ นงผณีครั้งนี้ยังเปิดประเด็นให้เห็นถึงการใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างภาพลักษณ์และการจัดการกับกระแสดราม่าซึ่งเป็นเรื่องงอที่เหล่าคนดังต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลาการที่เธอเลือกตอบโต้ด้วยความฉะฉานแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์และการสร้างความสัมพันธ์กับแฟนคลับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มที่มองว่าการตอบโต้ของเธออาจจะดูรุนแรงเกินไปหรืออาจเป็นการสร้างกระแสให้กับตัวเองก็เป็นได้ หัวข้อประเด็นที่หนึ่งชุดนอนริมทางเหมาะสมหรือไม่ จ๊ะ นงผณีโพสต์ภาพตัวเองกำลังรับประทานอาหารริมทางโดยสวมใส่ชุดที่หลายคนมองว่าเป็นชุดนอนภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นโดยบางส่วนมองว่าชุดที่เธอสวมใส่ไม่เหมาะสมกับสถานที่และโอกาสเป็นนอการขาดความเคารพต่อสถานที่สาธารณะและอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของตัวเธอเองในขณะที่อีกส่วนนหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอและไม่ควรไปก้าวก่ายและมองว่าเป็นการสร้างดราม่าเกินเหตุหลายคนตั้งคำถามว่าแค่ชุดที่ใส่จำเป็นต้องถึงขั้นวิพากษ์ วิจารณ์กันขนาดนี้หรือไม่ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของมาตรฐานทางสังคมและความคิดเห็นที่หลากหลายในสังคมไทยยิ่งไปกว่านั้นมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่านี่อาจเป็นกลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างกระแสให้กับตัวเธอเอง โดยการสร้างดราม่าเล็กๆน้อยๆเพื่อดึงดูดความสนใจจากสื่อและแฟนคลับ หัวข้อประเด็นที่สอง การตอบโต้ของจ๊ะ นงผณีและมุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจ๊ะ นงผณีได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าชุดที่เธอสวมใส่เป็นชุดที่เธอสวมใส่สบายและเหมาะสมกับการเดินทางและเธอได้นั่งทานอาหารบนรถซึ่งเป็นที่พักผ่อนของเธอการตอบโต้ของเธอดูเหมือนจะไม่ลดความร้อนแรงของกระแสวิพากษ์วิจารณ์แต่กลับทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าการตอบโต้ของเธอดูเหมือนจะไม่เหมาะสมและอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงในขณะที่อีกส่วนหนึ่งมองว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองและไม่ควรยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ณที่ไม่เป็นธรรมมุมมองของชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าการตอบโต้ของเธออาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นตัวของตัวเองและแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจแต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้เสียแฟนคลับไปบางส่วนได้และนี่อาจเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การตลาดเพื่อเพิ่มกระแสให้กับตัวเอง ประเด็นอื่นๆการใช้โซเชียลมีเดียเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้โซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวังและการรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองการโพสต์ภาพหรือข้อความลงบนโลกออนไลน์อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดังนั้นควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะโพสต์อะไรลงบนโลกออนไลน์ ความแตกต่างของมุมมองเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของมุมมองและความคิดเห็นในสังคมสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งมองว่าเหมาะสมอาจเป็นสิ่งที่คนอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าไม่เหมาะสม ดังนั้นการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สรุป กรณีของจ๊ะ นงผณีเป็นตัวอย่างของการใช้โซเชียลมีเดียและการรับมือกับกระแสดราม่าที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคมปัจจุบันและความแตกต่างของมุมมองการที่เทอเลือกตอบโต้อาจเป็นกลยุทธ์หรือเป็นการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองแต่สิ่งสำคัญคือการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นและการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีความรับผิดชอบ